Honey love to cook รอบที่ล้านอะไรที่รีวิวเกินสองรอบคือ
เด็ด
เด็ดจริง อร่อยจริงเป็นรุ่นแบบคุกกี้หนึบ
มา
อื
รอนะคะ
ม
อื
อืมชิ้นมันจะเล็กๆทุกคน
ม แต่แบนๆบางๆ
กินได้ไม่รู้สึกผิดกินกับไอ้นมเนี่ยคืออร่อยมาก เดี๋ยวไปอุ่นนมก่อน อร่อยมาก อืม มุมใหม่ มุมขี้เกียจถ่าย แต่อร่อยจริง ไม่ต้องตั้งกล้องเป๊ะๆอันนั้นคืออร่อย นมที่ไปอุ่นมาแบ่งกันสองคน นี่จุ่มเข้าไปแบบนี้ โอ้ย
อร่อยมาก
คือคุกกี้มันจะบางๆหนึบจุ่มนมแบบนี้ จุ่ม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 แบบนี้ อืมอืมกินเป็นส้มตำเลยอะแซ่บอะอืมอร่อยมาก คือถ้าจุ่มนมอะมันจะนุ่มขึ้น แต่ถ้าไม่จุ่มนมมันจะหนึบซดนมค่ะ
ลวก
อืม Honey love to cook โคตรจะอร่อย
สุดๆ แดกที่ไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้ว
Favorite of all time.
คิดใหม่ไป
Wow.
Look at this. Perfect.
Perfect. <laughs> ฝากเชียร์คู่เราด้วยนะคะ หมูลิง หมูลิงขำกิ้งลิงกับหมูนะคะทาดาม
ปุ้ง ไปกันต่อ
<laughs>